กระต่ายโพสต์ภาพโชว์หุ่น ทีเด็ดแคปชั่นที่ชาวเน็ตสุดทนถล่มแซะ หลังจากที่กระต่ายพรรณนิภากับไพบูลย์แสงเดือน ออกมาเปิดใจว่ามีลูกด้วยกัน พร้อมทั้งบอกเกิดจากความรักทั้งสองคน ซึ่งครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็น อดีตภรรยาที่เลิกกันไปสามปีที่แล้ว อย่างเอมิรา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับ เข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก แต่ก็ไม่วายเจอดราม่าตามมาเช่นกัน ล่าสุดกระต่ายได้มีการโพสต์ภาพตัวเองผ่าน เฟซบุ๊ก พร้อมแคปชั่น ไม่อยากเป็นเสือ อยากเป็นน้องแมว ซึ่งโพสต์นี้ไม่พ้นเจอชาวเน็ตแซะกระหน่ำกันเลยทีเดียว เช่น แมวที่แอบขโมยกินของคนอื่นหรอ ไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีหรอ อนาคตยังอีกไกล และสงสารลูกที่เกิดมา ถ้ามาเห็นข่าวว่าแม่แย่งสามีคนอื่น นั่นเองล่ะค่ะ